ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tractor BOYz นะครับ วันนี้ Tractor BOYz มา นั่งอยู่ออฟฟิศแหละ ก็ บังเอิญว่าผมได้มีโอกาสไปดูโฆษณาของประเทศอินเดียที่เกี่ยวกับรถแทรกเตอร์ใช่ปะแล้วผมเห็นว่ามันแบบว่า มันดีอะทุกคน คือทุกอย่างเนื้อหาอะไรมันดีแล้วมันแปลกดีที่แบบบ้านเราไม่เคยมี ผมบอกก่อนนะว่า เรื่องของ movie เรื่องของการโฆษณาหรือเครื่องของหนังเนี่ย ผมบอกเลยว่าอินเดียเนี่ยเขาระดับโลกจริงอย่างซีรีส์ Netflix ไอ้หนังของ Netflix ที่ดังมากๆที่หลายๆ คนอาจจะรู้ก็คือเรื่องคังกูไบนะทุกคนก็มาจากประเทศอินเดียนะฮะแล้วก็หนังพวกของบอลิวูดเนี้ยมันก็มาจากประเทศอินเดีย ต้องเกริ่นเท้าความก่อน ประเทศอินเดียเนี่ยเป็นประเทศที่ผลิตรถแทรกเตอร์หลากหลายยี่ห้อมากสุดในโลก บอกเลยไหมโคตรเยอะเยอะจริงๆ มันมีแทรกเตอร์หลายยี่ห้อมากเลยนะ ผมบอกเลยประเทศอินเดียเนี่ย ไม่รู้จะผลิตรถแทรกเตอร์ไปเยอะอะไรหนานะฮะ แต่ว่าพอยคือผมจะเอามาในแบรนด์ที่มัน พอจะหาได้ในอินเทอร์เน็ตแล้วกัน แบรนด์ที่มันไม่เจอก็ ต้องขอโทษด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับแบรนด์อื่นๆ ที่ผมไม่ได้เอามาในวันนี้นะฮะ แล้วคราวนี้ผมอยากจะมา reaction หรือรีวิว โฆษณารถแทรกเตอร์ของประเทศอินเดียกันว่ามันดีอะไรแค่ไหนยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดู แต่ละยี่ห้อกันก่อน เราเริ่มจากรถที่ไม่ได้ขายที่ประเทศไทยก่อนแล้วกันนะทุกคน อย่างนี้คือรุ่นไหนอันแรกก่อน อ๋อ <coughs> อยู่ในผืนป่าฮะ มีผู้ชายหนึ่งคนเดินเข้ามา โอ้ เฮ้ยดีว่ะ อยู่ในไร่อ้อยเลยสวนอ้อย ฮึบ นั่นคืออะไร โอ้ มัน เอ้า บอกว่าจะไม่รีวิวรถของไทยไอ้รถที่ขายในไทยก่อน โอเคครับทุกคน คันนี้คือเมสซี่ตัวใหม่ของเขานะครับ หน้าตาสวยดีนะ ผมบอกก่อนว่าเมสซี่ตัวนี้หน้าตาสวยดี เป็นรุ่น8055 นะครับ ขับลุยน้ำกันเลยทีเดียว สวยผมบอกเลยเมสซี่ตัวใหม่ตัวนี้สวยมาก เครื่องสเปคยังไงไม่รู้เหมือนกันนะ อันนี้คือมาดูเฉยๆว่าการทำโฆษณาของเขามันดีอ่ะ มันดูสวยดีเลยมีกระทิงด้วย <laughs> คืออินเดียเขายังใช้รถเพลาเดียว ยังฮิตการใช้รถเพลาเดียวอยู่ทุกคน เพราะว่าเขาลากไง การลากของที่หนักอย่างเห็นที่เห็นนะมันเป็นลากอ้อยก็คือรถเพลาเดียวมันจะฉุดลากได้ดีกว่า เพราะว่าสุดท้ายแล้วเวลาลากครับล้อหน้าแม่งก็ลอยนั่นเองนะครับ คนอินเดียเลยยังนิยมรถเพลาเดียวกันอยู่นะจ๊ะทุกคน ผมไปเวียดนามมันยังเจอรถเพลาเดียวอยู่นะ สวยงามอร่างชางมากครับสำหรับ เมสซี่ฟูสันรุ่น 8055 นะครับ สวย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 แล้วเรามาดูกันต่อไปกันดีกว่าว่า ของยี่ห้ออะไรอ๋อไหนๆก็เปิดไล่ๆไปแล้วกัน ดูเมสซี่ใช่ไหมมาเมสซี่ต่อทุกคน เอาเมสซี่ต่อ เห็นฉากไหมทุกคนเหมือนคุ้นๆไหม เหมือนฉากในเรื่องของอะไรนะองค์บากปะ <laughs> ที่อยู่ใต้ต้นโพแล้วก็ ประชุมกับผู้ใหญ่บ้านนะทุกคน คือโฆษณาของเขามันจะคุยถึงเรื่องราวเป็นอะไรที่แบบเกี่ยวกับ เรื่องของครอบครัวเรื่องของหมู่บ้าน อะไรแบบนี้นะครับนี่คือเมสซี่นะฮะทุกคนในรุ่นของอะไรไม่รู้ เรามาแข่งลากกัน โฉมยังเป็นโฉมเก่านะอย่างคันเมื่อกี้คือเมสซี่โฉมใหม่นะฮะแต่ว่าคันนี้คือเมสซี่โฉมเก่านะทุกคน เป็นรุ่นเล็กนะครับไม่ใช่รุ่นใหญ่ของอินเดียส่วนใหญ่จะเป็นรุ่นขนาดกลางซะเยอะนะครับ รุ่นขนาดกลางซะเยอะนี่คันนี้น่าจะเป็นรุ่นเล็กแหละ เมสซี่เฟอร์กูสัน นี่ โอ้โหเบรกกลางทางเป็นไงล่ะเป็นอะไรบ้างหรือเปล่าแม่คุณ เบรกหยุดสบายใจเมสซี่เฟอร์กูสัน โอ้โหขึ้นเนินอย่างสูง โอ้โหอ่ะ นี่มีลงหัวหมูด้วยเป็นไงล่ะหัวหมูของจานหัวหมูของ เมสซี่เองนะครับ ลอตเตอรี่ของเมสซี่นะฮะโอ้โห แต่ผมบอกนะคนอินเดียหล่อนะเว้ยดาราอินเดียหล่อนะผมดู นี่มีบอกสเปค4อย่างของเขานะครับของเมสซี่นะฮะ ก็ดีก็ดีแล้วสุดท้ายรู้อะไรรู้ป่ะก็จะมาจบอยู่ที่สาว <laughs> รถไถนะ เวลาโฆษณาแล้วจะมาจบที่สาวภรรยาหรือแฟนหรือคนกำลังแอบชอบอะไรประมาณนี้ส่วนใหญ่มันจะมาจบตรงนี้อ่ะเรามาดูยี่ห้อต่อไปนะครับ สวย ยี่ห้อผมอ่านผิดอ่านถูกไม่รู้นะอ่านว่า Eicher หรือเปล่าไม่แน่ใจ ยี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อ Eicher นะครับเป็นของอินเดียอีกเจ้าหนึ่งนะครับซึ่งออกแบบดีไซน์มาสวยมาก โคตรสวยอะ Eicher นะครับเห็นไหมผมบอกที่บอกว่าส่วนใหญ่จะมีผู้หญิงเข้ามาเกี่ยวข้อง กับวิดีโอโฆษณาแล้วก็นี่ฮะมีการวางแผนเราจะออก land ทำฟาร์ม organic farm เราจะทำ organic farm ยังไงนะฮะเรามาใช้ Eicher กันเถอะนะครับถ้าจะเข้ามาขายที่ไทยน่าจะดีนะคันนี้สวยสวยสวย ลงหัวหมูนะฮะโอ้ยทำไมมันเหมือนเมสซี่จังวะ บานหัวหมูกลับด้านเนี่ย เหมือนเมสซี่ดีวะ สีแดงเหมือนกันนะฮะกับเมสซี่นะครับลักษณะโฆษณาคล้ายๆกันแต่ผมชอบรุ่นนี้นะ หน้าตามันสวยดี หน้าตามันสวยดีเห็นไหมมัน จะแสดงให้เห็นถึงคนในหมู่บ้านคนในครอบครัวอะไรประมาณนี้ครับสำหรับ Eicher นะฮะ แล้วก็มาให้เห็นถึงว่าความประสบความสำเร็จในการปลูกในการเพาะปลูกในการทำสวนทำไร่ทำนาอะไรอย่างเงี้ย ก็ทำให้แบบว่า ครอบครัวอุดมสมบูรณ์นะครับ Eicher นะครับ Prima G3 โอ้โห ดีว่ะดีว่ะเรามาดูรุ่นนี้กันดีกว่าทุกคนรุ่นนี้คือคูโบต้าที่ขายที่ประเทศอินเดียแล้วก็ทำที่ประเทศอินเดียเลยครับเป็น MU 5501นะครับนี่มีตาลุงญี่ปุ่นนะครับใส่หมวกมาครับหมวกแก๊ปแล้วก็ขับรถไถไปนะฮะ โอ้โหขับไปไกลมากและเร็วมากครับ โอ้โหมี drift ด้วยทุกคน <laughs> โอ้โหมีล้อฟรีอีกต่างหาก โหดจังวะ <laughs> เอาละเข้าป่าเข้าเขาไปแล้ว เขาจะไปหาใครนะครับแน่ฮะ C Valve Engine นะครับ ผมดูแล้วนะ คูโบต้าไทยกับคูโบต้าญี่ปุ่นเนี่ยการทำการผลิตโฆษณาคล้ายๆกันผมว่าคนที่เป็น ผู้ตรวจงานหรือ QC ของคูโบต้าหรือ คนดูโฆษณาให้คูโบต้าเนี่ยผมว่าแนวทรงเดียวกันเห็นไหมสุดท้ายมาตกที่ครอบครัว ครอบครัวอยู่ดีกินดีทำนาเห็นไหมออกมาแล้วครับคูโบต้าหลายหลากหลาย product ดีดีมาของคูโบต้าจบไปนะครับ MU 5501อ่ะเดี๋ยวเรามาดูยี่ห้อต่อไปกันดีกว่าว่าเป็นยี่ห้ออะไร เรามาดูกันพร้อมๆกันผมโหลดมาแล้วผมก็ไม่ได้ดูนะผมเห็นมาผมโหลด อ๋อออกแนวฮาๆหน่อยรอบนี้เป็นถ่ายข้าวฟ่างนะครับ พระเอกมันหล่ออีกแล้วเนี่ย พระเอกอินเดียหล่อนะคน หมวกแดงนี่ก็อาจจะแนวแบบว่าตัวโจ๊กอะไรประมาณนี้ครับตัวที่ทำให้คลิปมันดูแบบมีสีสันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับคุยกับพระเอกสุดหล่ออะไรอย่างนี้นะ โอ้ย สวยว้าโซนาลิก้าเฮ้ยรุ่นนี้เคยเข้าไทยตอนนี้เป็น solid ไปแล้วนะครับสำหรับโซนาลิก้าเฮ้ยโฉมใหม่เขาสวยว่ะ โฉมใหม่เขาสวยจริงๆอ๋อเป็นรูปเสือเหรอ อินเดีย Father Tractor นะครับเป็น tiger นะฮะ เฮ้ยสวยว่ะไฟหน้าโปรเจคเตอร์ด้วย ดีโอ้ หัวหมูสามใบด้วยทุกคน ไม่ธรรมดาคันก่อนๆลาก2มาโซนาลิก้าลาก3อ่ะ โรตารี่ของโซนาลิก้านะครับ เป็นรถไซส์กลางนะครับไซส์ขนาดกลางเฮ้ย สวยว่ะ โอ้โหเป็น LED ด้วย ไฟท้าย LED ด้วยอ่ะเฮ้ยดีดีดีเจ๋งเจ๋ง แล้วผมชอบอีกนึงของเวลาไอ เฮ้ยเดี๋ยวคนเอา pause ขอ pause ก่อนผมชอบอีกนึงของอินเดียนะเว้ยทุกคน อินเดียเขาชอบแบบทำคอนะ ไอ้เจ้านายจ้าไอ้เจ้า <laughs> ทำไม่ได้วะ <laughs> เฮ้ยแต่มันเจ๋งดีผมชอบเวลาคนอินเดียทำคอ มันดูแบบ ฮาดีอ่ะ เฮ้ยแต่เดี๋ยวพูดฮาไม่ได้มันดูแบบ เป็นตัวของเขาดี เฮ้ยโซนาลิก้ารุ่นนี้สวยครับทุกคนมีทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่นะบอกก่อนโซนาลิก้ามีขายทั่วโลกนะผมบอกไปก่อนไม่ธรรมดานะ ยี่ห้อต่อไปครับทุกคน เปิดมาด้วยแบบแห้งแล้งทุรกันดารมากอะ เปิดมาเหมือนโฆษณาของไทยเมื่อก่อนที่ต้องเริ่มต้นด้วยความแห้งแล้งแล้วก็ทุรกันดารนะครับแบบ จนมากจนสุดๆน้ำไม่มีเอาวิดน้ำเอาหว่านข้าว หว่านลงน้ำแล้วก็โขกไป ก็ยังเป็นเกษตรรุ่นเก่ามาเข้าโรงงานประกอบอ๋อ อันนี้แปลกอ๋อนี่สวาจานะครับสวรา สวรัตสวรัตอ่านว่าอะไรวะสวรัตเหรอสวรัตนะครับสวรัตแทรกเตอร์เป็นยี่ห้อดังของประเทศอินเดียอีกยี่ห้อหนึ่ง ซึ่งดัง บอกเลยคุณเปิดคลิปอินเดียคุณจะเจอรถแบรนด์นี้เยอะมากเยอะจริงๆสำหรับสวรัต การทำโฆษณาของเขาเจ้านี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ทำเหมือนแบบ PR ทำเหมือน PR Presentation ธรรมดาที่ไม่ได้แบบมีเรื่องราว เหมือนกับอยากจะแสดงเห็นถึง นี่เฉยๆอะ เป็นซิกเหรอศาสนาซิกเหรอ สวาจานะครับ สวรานะฮะอ๋อ มี Service Area อ๋อมีให้เห็นโชว์รูมอะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ยนะสุดท้ายมาจบที่ครอบครัว อ๋อ ดีดี อะไรเนี่ยมีทุบกำแพงด้วยเหรอ มีกำปั้นขึ้นมาแล้วก็ชกไปที่กำแพงโอ้ย ทุบกำแพงแตกแล้วมีรถสวาราออกมา <laughs> มันจะโหดไปปะวะ แต่ CG ไม่ค่อยเนียนวะ CGI ยังไม่ค่อยเนียนนะฮะไปทำมาใหม่อินเดียมันต้องเทพดิวะ CGI เนี่ย ต้องจ้างบริษัทใหม่แล้วสวาราเนี่ย มา ไปดูรุ่นต่อไปนะครับ ค่ายนี้ครับค่ายอันดับหนึ่งของโลกนะครับสำหรับจอห์นเดียนะฮะ จอห์นเดียอินเดียนะทุกคนผมบอกเลยอันดับหนึ่งของโลกนะครับ ว้าวแล้วก็ครอบครัวเปิดด้วยที่ครอบครัวอยู่ดีนะฮะเห็นไหม สมัยใหม่ของอินเดียมันจะมาเปิดในครอบครัวโฆษณาของเขาจะเปิดทำครอบครัวคุยกันเกิดปัญหานู่นนี่นั่น ขึ้นมาแล้วก็วัยรุ่นกลับมาทำลงทำไร่อะไรอย่างเงี้ยครับอะไรเนี่ยตะลุง นะขอดูหน่อยดิเมื่อกี้ผมกรอไปวะมันนานไป วัยรุ่นคุ้นคิดแล้วก็ คุณพ่อเหรอ คุณพ่อมอบรถให้1คันนะครับโอ้โหคุณพ่อใช้5310อยู่รุ่นเก่า เราให้คุณลูกอะไรเนี่ย Do you remember ราจา ชื่อราจาเหรอ นี่5310 All First Tractor อ๋อไทยคันแรกนะฮะ เมื่อ25 ปีที่แล้วโอ้โหมัน25 ปีแล้วเหรอ5310จริงดิ อ๋อแล้วก็มาขับตัวใหม่นะ PowerTech Gear Pro เป็นไงรุ่นไหนโอ้พวงมาลัยปรับได้อีกโอ้บ้านเราไม่ขนาดนี้ Amazing มากเลยพ่อ เป็นไงล่ะ <laughs> สวิตช์กุญแจนี่ก็เอ้ยสวิตช์ตัวนี้มันของ รุ่นใหญ่ของจอห์นเดียนี่ อ๋อเป็น 5310 ตัวใหม่ทุกคนเป็น 5310 ตัวใหม่ของ อินเดียเขานะครับที่เป็นเครื่อง Common Rail เป็นเครื่องยนต์ Common Rail แล้วไฟหน้าเป็น LED แล้วก็ใช้โครงสร้างนี่ทุกคนดูมันเป็นใช้โครงสร้างที่แบบหน้าตารูปลักษณ์ใหม่เป็น minor change ของE Series ที่เป็นของตัวต่างประเทศแล้วก็มาอยู่ที่ นี่ของอินเดีย ก็ขอภาวนาให้เข้าไทยเร็วๆแล้วกันนะครับแต่ว่าปัญหา point คือคนไทยจะรับเครื่อง CRDI หรือเครื่อง Common Rail ได้หรือเปล่าแค่นั้นเองอยู่ตรงนั้นเองนะฮะ ลองกันดูนะฮะสำหรับ จอห์นเดียรุ่นนี้นะฮะโอ้โหโฆษณาแม่งยาวว่ะ อ่ะผมขอตัดสั้นๆก็ เรื่องราวของโฆษณาของ จอห์นเดียก็เหมือนแพลตฟอร์มทั่วไปของ โฆษณาของอินเดีย นะฮะที่เล่าถึงเรื่องราวทำเกษตรแล้วก็ประสบความสำเร็จโดยรถแทรกเตอร์ที่เราโฆษณาอยู่ที่เขาโฆษณากันอยู่นั่นเองนะฮะ อ่ะ มาดูอันสุดท้ายพอแล้ว เป็นยี่ห้อที่เป็นอันดับหนึ่งของประเทศอินเดียเอียเอียเอียนะครับสำหรับมหินทรานะฮะ ชื่อมันเป็นมหินทราถ้าออกแนวไทยๆก็มหินทรา ถ้าออกแนวอินเตอร์มหินทรามหินทรา เป็นรถแทรกเตอร์อันดับหนึ่งของประเทศอินเดียที่คนอินเดียให้ความไว้วางใจมาด้วยดีเสมอมาแล้วก็ตัวนี้จะเป็นซีรีส์ตัวใหม่ของ มหินทรานะครับ ว่าอยากเห็นเข้ามาขายในไทยบ้างจังเลยเนี่ยมหินทราเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างวะผม confirm นะผมยืนยันเลยว่าเวลาคุณเห็น รถแทรกเตอร์อินเดียเนี่ยในคลิปของประเทศอินเดียคุณจะเห็นมหินทรา โคตรเยอะเยอะมากๆมหินทราเนี่ยเห็นเยอะมากๆสำหรับที่ประเทศอินเดียที่คลิปเป็นของอินเดียแม่งขับลากพ่วงลากดินเงี้ยยกล้อตลอดเวลาเงี้ยแต่ขับเพลาเดียวนะยกล้อยกล้อแล้วไม่เป็นไรอะรถแบบทนมากรถถึกมากช่วงท้ายมันโคตรใหญ่ ถ้าเห็นมา ถ้ามาที่ไทยนะ ถ้าสมมุติมาขายไทยผมอยากจะมา test ยกล้อที่มันเคยทำกันยกล้อ ที่มันยกล้อสองล้อแล้วก็หมุนติ้วติ้วติ้วหมุนไปหมุนมาพอยคือประเด็นคือใครแม่งจะมายกล้อให้ผมวะผมไม่กล้าแน่นอน 100% ผมบอกเลย นี่เป็นเรื่องราวของโฆษณาเรื่องราวของครอบครัวอยู่ดีนะครับสำหรับรถแทรกเตอร์มหินทราที่ เนี่ยเป็นเรื่องของหมู่บ้านเข้ามาชุมนุมนะฮะมาประชุมที่บ้านผู้ใหญ่ลีนะฮะ ต่างคนต่างหัวเราะชอบใจนะครับโอ้คนที่เวทีพูดอะไรอยู่อ๋อมาสวัสดีอีจ้า อีนี่ว่ายังไงรับไปเลยกุญแจนะฮะสำหรับมหินทรานะฮะตัวนี้เป็น CRDE นะครับเป็นเครื่อง Common Rail เหมือนกันสำหรับตัวใหม่ของเขานี่รูปนี้เป็นตัวเก่านะตัวเก่าปะทะตัวใหม่ ดีว่ะ ก็อยากเห็นโฆษณาในไทยหลากหลายแบรนด์คือออกมาอย่างนี้กันบ้างนะแต่มันไม่ค่อยมีไง บ้านเรามันจะมีอยู่ก็มีคูโบต้าใช่ไหมที่ทำมีจอห์นเดียที่ทำนิวฮอลแลนด์ก็มีบ้าง นิวฮอลแลนด์ก็มีจอห์นเดียมีคูโบต้า ยันมาเหมือนหายไปแล้วอ่ะยันมา อีเซกิก็มีในออนไลน์บ้างนะครับ อีเซกิมีบ้าง นอกนั้นก็ไม่ค่อยเห็นแล้วสำหรับโฆษณาออนไลน์ในเชิงของออนไลน์หรือในเชิงของทีวีนะมันก็ไม่ค่อยจะเจอแล้วใช่ไหมนะ อ่ะจบครับสำหรับคลิปที่บ่นๆในการ reaction ของโฆษณาของรถที่ประเทศอินเดียนะผมมองแล้วมันแปลกตาดีมันชอบผมชอบรถอินเดียนะมัน คือภูมิภาคเขาการทำงานของเขามันก็ไม่ได้แตกต่างจากบ้านเรามากเพียงแต่เขาความหล่มของเขา มันน้อยกว่าเราเพราะเขาแห้งกว่าบ้านเรานะฮะ <laughs> โอเคฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับ Tractor BOYz ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีครับ